ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีตั้งค่า WarZ นะครับทำให้ภาพมองคืนง่ายขึ้นนะครับ แบบ Dakotaz อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้รับพลังพิเศษมาจาก Dakotaz เหมือนกันนะ <laughs> ว่าไปนั่น ก็มาดูการตั้งค่าดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มาแบ่งแชร์กันอะไรประมาณนี้นะ ก็ Lighting นี่นะครับ ตรงที่ผมปรับ High อันที่2นี่นะครับ ก็ มันจะแบบว่าแสงพระจันทร์มันจะส่องมาที่พื้นนะทำให้แสงสว่างจ้าไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ปรับ High ไปเลย หรือว่าตั้งเหมือนผมก็ได้ แต่ข้างล่างนี้แล้วแต่คนชอบนะ ผมชอบให้มันเลือดไหลนะครับ ก็ ตั้งโลไปได้ให้มันหายไปนะครับ ตั้งแบบผมมาดีสุดนะ ก็ลองไปตั้งกันดูนะครับ เราก็ไปดูกันในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าภาพมันเป็นยังไงกันบ้างนะ แล้วครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็ได้รับพลังมาจาก Dakotaz เรียบร้อยแล้วนะครับ การมองคืนเราก็ง่ายไปเลยนะครับ ไม่ต้องพึ่งพา night vision อีกต่อไปนะ ก็ลองไปตั้งค่ากันดูนะครับ อาจจะไม่เหมือน Dakotaz เท่าไหร่นะครับผม เราก็ต้อง ไปลองกันดูนะ ลองไปตั้งกันดูว่ามันเป็นยังไงนะ ใครมีอะไรสอบถามก็พิมพ์มาใต้คลิปเลยนะครับ ที่ผมรู้ก็มีแค่นี้นะ งั้นครับ ฝันดีนะครับผม เจอกัน บ๊ายบาย